สถานีรถไฟชุมทางทุ่งสงนครศรีธรรมราชนะฮะ ตี 3:15 นาทีนะฮะ รถเร็วขบวน 171 กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลกนะครับ ยังมีแฟนคลับรอกันเพียบเลยนะฮะ
โปรดทราบ ชุมทางทุ่งสงก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามีโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่าน